ท่านนะคะ ไปรับชมที่ดินที่ฮอตมากๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ เอ่อมีเนื้อที่ หก ไร่นะคะ ยี่สิบจุดสอง ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ การเดินทางนะคะ เมื่อสักครู่นี้แบบมาจาก อำเภอโนนไทย เราก็จะมายูเทิร์นนะคะ กลับรถตรงปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะคะ แล้วก็ตรงมาแล้วพอถึงทางแยกเนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย อ่ะ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราเดินทางตาม จี พี เอส นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยแหม่มกับคุณนัทก็ยังไม่ได้เคยไปนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งได้รับข้อมูลฝากขายจากลูกค้าเมื่อ วันก่อนเองนะคะ แล้วก็ฝนตกก็เลยยังไม่ได้เข้าไป วันนี้ฝนก็ตกเช่นเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่แบบ โอ้โห ลูกค้าแบบสนใจมากๆนะคะ แล้วก็อยากเห็นพื้นที่จริงนะคะ ก็ทำให้แบบนะคะ ต้องฝ่าฝนมาเลย <laughs> แต่ไม่รู้นะคะว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่าเบื้องต้นจากการที่เราเช็คข้อมูลนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย เอ่อ เป็นถนนธรรมดา ก็คือยังไม่ใช่เทคอนกรีตเนาะ อ่า อันนี้เขาเรียกถนนอะไรคะคุณนัท
วงแหวนรอบ
วงแหวนเหรอ อู้ นี่เพิ่งมาวงแหวนครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย หรือตอนนั้นเราก็ไปวงแหวนใช่ไหม ที่เราไปหนองตะคงอ่ะใช่ไหมคะ โอ้ ถนนวงแหวนนี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ นี่ไม่ใช่บายพาสเนาะ บายพาสเราก็เคยเคย
ใช่
เอ่อ เคยขับรถไปเหมือนกัน
เส้นสองเก้าศูนย์จ้ะ
อันนี้คือเส้น สองเก้าศูนย์ นะคะทุกคน อ่า ยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นตรงปั๊มแก๊ส แต่ถ้าลูกค้าเดินทางมาจากในตัวเมืองโคราชนะคะ เมื่อถึง อ่า ก็จะเลยแบบจอหอเลยโคกสูงมานะคะ แล้วก็จนถึงปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะคะ เราก็ชิดซ้ายเลย แล้วก็เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางถนนวงแหวน สองเก้าศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เป็นเส้น สองเก้าศูนย์ นะคะทุกคน โอ้โห ถนนสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทาง แปด นาที เส้นทางอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตรนะคะ ห้าจุดสาม กิโลเมตร ทุกคนคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินโคกสูงพร้อมๆกันนะคะ แปลงนี้แบบจะบอกว่าราคาขายถูกมากๆ ราคาขายถูกมากๆนะคะ ทำให้แบบต้องรีบมา เอ่อ รีวิวที่ดินนะคะ ในสภาวะฝนตกแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าลูกค้าถามเยอะมาก แล้วแบบก็อยากจะให้ลูกค้าได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ จะได้ตัดสินใจว่า โอเค ที่ดินแปลงนี้เนี่ย ลูกค้าซื้อไปแล้วจะ จะทำอะไรดี จะปลูกบ้านสวนเกษตรได้หรือเปล่า หรือว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อเก็งกำไร คือได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินแบบมองว่าการซื้อที่ดินถ้าลูกค้ามีโอกาสมี เอ่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไงก็คุ้มแล้วนะคะ เพราะว่ามีแต่ได้ราคาค่ะ ที่ดินหมด หมดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ความต้องการก็จะเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ดินโคกสูงกันนะคะ เราขับ เราขับรถมาแบบถนนนี้ก็ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดกระจก เปิดเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เปิดเพื่อ เปิดเพื่อชม อ่า ชมวิวนะคะ แต่ว่าเสียงดัง แบบต้องขออนุญาตแบบว่า อ่า ปิดกระจกนิดนึงนะคะ เส้นนี้นะคะ เราไปบ้านศรีสะช้าง ไปบ้านชาตินะคะ ศรีสะช้างบ้านชาติ เส้นนี้เป็นถนนวงแหวนรอบเมือง สองเก้าศูนย์ นะคะทุกคน โอ้โห ถนนใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ เรากำลังจะไปถนน อ่า เราจะเดินทางบนถนน สองเก้าศูนย์ เป็นถนนวงแหวนรอบเมือง และเราจะไปดูที่ดิน หก ไร่ ยี่สิบจุดสอง ตารางวา แปลงที่ลูกค้าทุกท่านสนใจ เอ่อ สี่สิบสี่ กิโลค่ะ เลสอ ยี่สิบเก้า กิโลนะคะ ลูกค้าที่สนใจนี่นะคะทุกคน สองเก้าศูนย์ ก็คือเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองเส้นนี้เองนะคะ อยู่ใกล้มากๆเลย อืม แล้วก็ถนนสะดวกสบาย แปลงนี้มันบอกก่อนเลยค่ะว่าขายถูกมากนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่ได้ไปดูที่ดินเนี่ย วันนี้เดี๋ยวแหม่ม แหม่มจะถ่ายคลิปไปให้ดูก่อนนะคะ อ่า ลูกค้าทาง Facebook ยังไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าเรารีวิวที่ YouTube ก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ให้ข้อมูลกับลูกค้าได้เลยว่าแปลงเนี้ยใกล้หมู่บ้านหรือเปล่า ใกล้ชุมชนมากน้อยแค่ไหน มีน้ำมีไฟเข้าถึง เอ่อ ห่างกี่โลอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน มาเปิดรับธรรมชาติก่อน นกกำลังแบบบินเล่นลมนะคะ บ้าน อุ๊ย สัญญาณไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวเราตรงต่อไปทุกคนคะ
แล้วว่าเข้าได้ไหม
อ่า แสดงว่าเป็นนี้ใช่ไหม
คนทำทาง
เดี๋ยวเราดู อุ๊ย เขากำลังจะเทคอนกรีต
แต่ว่าเราน่าจะเข้าไม่ได้
เดี๋ยว อ่า ทำไมคุณเทแค่นี้คะ ทำไมคุณเทแค่นี้คะ
<laughs>
ใช่ ใช่เส้นนี้เปล่า
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอเอามาถ่ายรูปนิดนึง เดี๋ยว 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 เขากำลังทำทางอยู่นะทุกคน ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ช่วยเปิดให้หน่อย อ๋อ ทุกคนคะ ใครจะซื้อเนี่ยรีบซื้อเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำคอนกรีตประมาณ สิบ เมตรน่าจะได้ <laughs> เขาทำคอนกรีตประมาณ สิบ เมตรน่าจะได้นะคะ โอ้ กำลังจะเทคอนกรีตแล้ว ต้องรีบซื้อแล้วล่ะ เอ๊ะ เข้าไปได้ไหม ไม่น่าจะได้นะดูแล้ว จริง ๆ มันต้องเป็นรถกระบะอะ เออ ถ้าเป็นรถกระบะ ถ้าเป็นรถกระบะนี่คือเข้าได้เลยค่ะทุกคน อืม รถกระบะนี่เข้าได้เลย เราไปเส้นนี้ห่างประมาณเท่าไรกิโล เมื่อกี้ที่เราดู สิบ กว่านาทีเปล่า เอ๊ย ไม่ ส ประมาณ นี่ไง เขาจะทำคอนกรีตแล้วเนี่ย พี่นัทถอยหน่อย
เดี๋ยว
อ๋อ ไม่ ๆ จะถ่าย
ถ้า
จะถ่ายคลิปตรงเนี้ย
ถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเข้ามา
อ๋อ ถ้าฝนไม่ตกอะเข้าได้ทุกคน
ดู
เนี่ยเข้าไปข้างในนี้ใช่ไหม
ใกล้ใกล้นิดเดียว
อ๋อ ทำไม ทำไมทำคอนกรีตแค่นี้อะคะ จะทำยาวกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ <chuckles> อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะของการพัฒนาค่ะ เขาก็ทำ
เดี๋ยวลงไปดูก่อน
ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะทุกคน อะ พี่นัทลงไปดูสิคะ
ว่า
เออ เนี่ยโอเคมาก ๆ เลย อะ พี่นัทลงไปถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวมันจะถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูก่อน เนี่ยเข้าเส้นเนี้ยแล้วก็ถึงที่เลยใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ เข้าเส้นนี้แล้วก็ถึงที่เลย
ครับ
เข้าก็ต้องล้างรถอย่างหนักหนาสาหัส เนี่ย ถ้าเข้านะต้องนั่งรถไถไปพี่นัท ต้อง ต้องนั่งรถไถไปอะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูที่ดิน เอ่อ หก ไร่ ยี่สิบ ตารางวาที่โคกสูงนะคะ อ๋อ นี่นะคะทุกคน อ๋อ แบบว่าเดี๋ยวเขาก็ทำคอนกรีตแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ มาขออนุญาตก่อน สวัสดีค่ะ